สวัสดีครับ ผมนายนพพลก้อนไพบูลย์ปวช3/7ครับ
ผมนายชำนาญเวชอาคารติจวัฒน์ปวช3/7ครับ
ผมนายชยานนท์ แวงเพชร ปวช 3/7ครับ
วันนี้เรามานำเสนอเครื่องทำความสะอาดลูกบอลครับ ส่วนประกอบของเครื่องจะมี Switching Power 12 โวลต์ 12 แอมป์ รีเลย์ 5 โวลต์ 2 ตัว ปุ่มกด 1 ตัว มอเตอร์เกียร์ 12 โวลต์ 2 ตัว ปั๊มน้ำขนาด 12 โวลต์
ครับแล้วขั้นตอนวิธีการทำงานนะครับ โดยเครื่องจะสูบน้ำจาก ปั๊มขึ้นมาที่ท่อตัวนี้ แล้วจะถูกส่งต่อมาที่ ท่อตัวนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วท่อจะฉีดน้ำออกมาที่บริเวณตรงนี้ แล้วตรงนี้จะมีมอเตอร์เพื่อใช้ในการหมุนลูกบอล หลักการวิธีการทำงานก็ จะทำความสะอาดลูกบอลโดยการใส่ลูกบอลไปเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ลูกบอลก่อนทำความสะอาดก็จะ สกปรกประมาณนี้ โดยใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ล็อกตัวล็อก2ตัวล็อก2ฝั่งครับ ก็ปิดฝาตัวนี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ท โดยเครื่องจะทำการฉีดน้ำทุก 8 วินาที แล้วก็จะทำการระบายน้ำออกทุก 20 วินาที เครื่องจะทำการหมุน ระยะเวลาทั้งหมด 440 วินาทีครับ ถึงจะเสร็จ มันดูอีกฝั่งหนึ่งว่า เครื่องทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็เปิดที่ฝาตัวนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วก็เปิดกดที่ตัวล็อก2ตัว แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้น ลูกบอลที่ทำความสะอาดเสร็จก็ความสะอาดก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอเครื่องทำความสะอาดลูกบอลเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ